หมด passion ไม่ไปถ่ายคลิปหรอ
หมด passion
ไม่ได้นครนายกแล้ว
ไม่ได้การ
ใช่
ซึ่งคุณจะบอกว่าโบอ่ะมันจะ
ทำเลเทียบเท่าคอนโดเลยเดี๋ยวเลยคุณภาพ
คือเฮียมัน
โบร้องไห้ทำไมอ่ะ
โตไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
หกเจ็ดโลได้ยินไหมครับทุกคนเห็นไหมพีพียังลดได้หกเจ็ดโลเลยลูก
งวดนี้หกเจ็ดค่ะ
เออไปแล้ว
ไปกลับเร็วบ้านพี่
เอ
อย่าลืมซับในเฮ้อย่าลืมซับมันเฮ้อย่าลืมซับตะไคร้เฮ้อย่าลืมกด subscribe
เฮ้ย
ถูกแล้วให้ถึงหนึ่งล้าน sub สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ เพื่อนๆเคยเป็นไหม หมด passion ไม่มี inspiration ไม่มี television ก็นั่นแหละค่ะทุกคนปัญหาที่บ้านเราจบเจออยู่ตอนนี้ จบเจอ แค่พูดยังผิดเลย ขอกดหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้กับบิวหน่อยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปถามทุกคนในบ้านนะคะทุกคนว่าเขาทำอะไรกันอยู่ไปหา passion ใหม่ๆดีกว่า เดี๋ยวเราไปหาแม่เว้ยทำไมบ้านมืดอ่ะ ทุกคนหายไปไหนกันหมด ใครตดเราตามเสียงตดนั้นไป เฮ้ยบอมานอนอะไรตรงนี้ ไม่ไปถ่ายคลิปหรอ
หมด passion
หมด passion เหมือนกัน มืดไปหมดเลยอ่ะ เอ้า มา
มานอนอะไรตรงนี้ไม่ไปทำกับข้าวข้าวเช้าก็ไม่มีกินเนี่ย
หมด passion
เราเจอเหยื่ออีกหนึ่งรายแล้วทุกคนธนินไปถ่ายงานได้แล้ววันนี้
หมด passion หมด passion
เราไปตามหา passion ดีกว่าที่บ้านฮีบาสดึงดึงเอ้าเฮียหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย ไปนอนอะไรตรงนั้นน่ะ
หมด passion คิดอะไรไม่ออก
ทุกคน ไม่ได้นครนายกแล้ว
ไม่ได้การ
ใช่ เราจะต้องตามล่าหา passion ให้กับคนในบ้าน กลับมาถ่ายคลิปได้เหมือนเดิม ปิ้งฉันคิดไอเดียออกแล้ว ภารกิจตามหา passion สามสองหนึ่งมันหายไปไหน
เอ้า เฮ้ยกระโดดตามมันไปดีกว่า
หนึ่งมาไปไหนวะ
มาไปเออไม่ไปตามนั้นเลย
ไปเลย กระโดดตามไปด้วยกันหนึ่งสองสาม
เอ้า
ปิ้ง เอ้า ไปไหนกันหมดอ่ะ เอ้า มา มาไงเนี่ย แล้วคนอื่นอ่ะ
อุ้ยแม่
ก็บอกเราให้มาดีๆ
มาคือรีบมากมาก่อนเลย
ใช่
เฮ้ยนี่เราอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ย
ตามถูกแล้ว
อะไรครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่พรีโนราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะ
ว้าว
วันนี้เราจะพาทุกคนในบ้านนะ มาหา passion ใหม่ๆในการถ่ายคลิปในการทำคอนเทนต์ในการถ่ายรูปในการทำทุกอย่างเพราะว่าอยู่บ้านเนี่ยหมด passion หมด passion เราก็เลย warp กันมาที่พรีโนราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะเพราะว่าพรีโนให้มากกว่าคำว่าบ้า
ว้าวขอตัวไปหา
น
passion ก่อนนะ
ไปก่อนนะ
ไปไหนกันนะค่ะนั่งได้แค่สี่คนสิ่งที่เราต้องทำก็คือ รอด้วย
I can't let you go, baby. I just wanna tell you that. No, no, no.
โอ้ นี่ร้อนมาเพิ่งเย็นนี่แหละที่ชีวิตเราต้องการแอร์เย็นๆบรรยากาศดีๆพื้นที่สวยๆทุกคนคือบิวจะบอกทุกคนว่าพอบิวได้เข้ามาเนี่ยทุกคนคือการตกแต่งหรือว่าพื้นที่ต่างๆสวยมากๆจนอยากจะจองเดี๋ยวนี้เลยทุกคนเพราะว่าราคาดีมากไม่ไหวแต่ต้องบอกก่อนว่าที่บิวพูดว่า PLENO เนี่ยให้มากกว่าคำว่าบ้านเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ Double Security หรือ Good Community สุดปังค่ะทุกคนยอดเยี่ยมไปเลยที่เนี่ยนอกจากจะดีแล้วใช่ปะราคาก็คือดีด้วยอย่าง
ที่บอกว่าแทบจะจองตอนนี้เลยทุกคน
เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยราคาคอนโดเลยทุกคนก็คือแบบราคาเบามากคือพอเราเห็นบ้านเห็นต่างๆแล้วเราไปเทียบราคาดูแบบเฮ้ยราคานี้จริงเหรอปังไม่ไหวอะทุกคนแล้วคือจะบอกว่าได้ถึงสอง bedroom นะคะ
บ้านราคาคอนโดได้สองเบดรูม
แล้วจะบอกว่าบ้านแปลงมุมของเขาพื้นที่เทียบเท่าบ้านเดี่ยวเลยมีสวนมีทางเดินมีที่นั่งข้างนอกมีโซนปิ้งย่างบันเทิงเริงใจอะทุกคนเหมาะกับไลฟ์สไตล์แล้วก็การหา passion ในวันนี้มากให้สิบนะเพราะว่าตะกี้เดินดูรอบๆบ้านรอบๆมุมสังคมคุณภาพเทียบเท่าบ้านเดี่ยวเลยบิวเนี่ยเคยอยู่บ้านเดี่ยวมาก่อนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยที่เนี่ยไม่ได้ต่างเลยทุกคนก็คือเป็นทาวน์โฮมที่เรารู้สึกว่าเออสังคมคุณภาพจริงๆอะอีกอย่างเนี่ยจะบอกว่าพื้นที่ของเขาอะทดแทนบ้านเดี่ยวได้เลยก็คือแบบพื้นที่ใช้สอยคือดีมากจริงๆคือแบบที่ฉันเห็นแล้วใบจองอยู่ไหนคะเอาใบจองมา <laughs> ถ้าจองตอนนี้ก็คือแบบว่าทำคลิปเลยนะว่าซื้อบ้านภายในหนึ่งวันอ่ะถ้าใครอยากให้ทำคอนเทนต์นี้ พิมพ์มาเดี๋ยวซื้อไม่ซื้อว่ากันอีกทีแต่ว่าตอนนี้
ดิฉันได้ชื่นชมกับบ้านคนเดียว
ซึ่งดิฉันมากับครอบครัวดิฉันหรือเปล่าหรือมาคนเดียวหายไปไหนกันหมดฉันจะตามหาน้องสาวฉันเป็นคนแรกแล้วดิฉันก็รู้ว่าเขาต้องอยู่ที่ไหนเพราะว่าเขาชอบหาอะไรกินในห้องน้ำค่ะ อ้าววิผิดคาดไม่มีเฮ้ยแต่ต้องบอกก่อนนะทุกคนพื้นที่คือแบบคืออันนี้ขอชื่นชมโครงการ PLENO เลยนะทุกคนเพราะว่าเขาใช้พื้นที่ต่างๆได้ดีมากๆเดี๋ยวพูด first impression นะทุกคนเข้ามาแล้วไม่รู้สึกอึดอัดเลยรู้สึกว่าแบบมันโปร่งอ่ะมันทำให้แบบว่าสมองพุ่งปริดปราดมีแรงบันดาลใจใหม่ๆรู้สึกแบบเนี่ยตอนนี้อยากถ่ายเช้านี้แม่ทำอะไรตรงนี้มากทุกคนอยากแบบอุ้ยโบจิบน้ำส้มกันอย่างเงี้ยเฮ้ยทำไม
อ้าวเจ้มาด้วยเหรอ
ไม่มันไวมากเลยนะแล้วมันพกของมาถ่าย
โบต้องบอกก่อนนะคะว่าโบยังไม่มีที่ถ่ายโรซี่คอลเลคชันใหม่ของโบเลย
ซึ่งโบจะบอกว่าโบอ่ะมาเจอ
โอเคค่ะตบมือ
อ่าค่ะคือโบเนี่ยมาเจอมุมครัวนะคะแค่ครัวพื้นที่เท่านี้ใช้สอยอย่างคุ้มค่าที่สำคัญที่ฉันขอ
เป็นยังไงบ้าง ใช่ โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
แล้วดูดูของที่ดิฉันนำมารีวิว
โอ้โหรีวิว
ของสวยขึ้นมาทันที
ดูแสงดิถ่ายรูปสวยปะอ่ย่างเงี้ยคุณ
ใช
interior คะฉันฉันอยากสั่งทำแบบนี้บ้างค่ะฉันเรียกว่าอะไรคะ
เขาเรียกว่าซันรูฟมั้งคะ
เขาเรียกว่าอะไรคะคุณทั้งภาพ
คิดว่าเรียกว่าซันรูฟนะ
โอเคค่ะ
ซันรูฟแต่ถ้าน้ำยาล้างจานเรียกว่าซันไลซันไล
ซันไลค่ะ
ไม่รู้ที่เนี่ยคือเขาใช้พื้นที่อย่างคุ้มค่ามากเข้ามาไม่รู้สึกอึดอัดหรืออะไรเลยแล้วคือแบบดูดิ
ใช่
อันนี้ยกนิ้วให้เลยทุกคน
นั่งอยู่คนเดียวแบบสบายใจอะ
นั่งอยู่คนเดียว
ข้างกายฉันก็มีเธออยู่
อ่ะเรามี passion แล้วนี่เครื่องซักผ้าอยู่ตรงนี้โซนซักล้าง
โซนเลยนะ
ซาล้างค่ะ แล้วพอออกไปปุ๊บเนี่ย
ซักล้าง
เราก็สามารถตากผ้าได้ปั๊บเลย
นี่ตู้เย็นก็คืออยู่ตรงนี้ทุกคนนี่เตาก็อยู่ตรงนี้แค่ครัวก็คุ้มแล้วอะโอเคค่ะงั้นขอเชิญน้องโบนะคะถ่ายคลิปรีวิวต่อไป
คุ้มมากอะ ค่ะดิฉันก็จะทำงานต่อไป
อ่ะขอบคุณนะคะน้องโบ
อีกคนหนึ่งนี่จะรู้สึกว่าเขาหายตัวไปไวมากแล้วปกติเขาจะช่วย
ที่ฉันถ่ายงานตรงนี้เขาปล่อยทิ้งที่ฉันอยู่คนเดียวคือคนขับรถของดิฉันวันนี้ไอเชิดไปไหนไอเชิดตามไอเชิดไปเฮ้ยบันไดโบ
คุณไม่เคยเห็นบันไดถูกไหม
แล้ว แล้วมีกระจกตรงนี้
มันคือ interior อันนี้คือเขาตกแต่ง คือเขาใช้พื้นที่คุ้มมากเลยนะตรงเนี้ยเหมือนจะไม่มีประโยชน์แล้วก็มีประโยชน์
คุ้มมาก ใช่มีประโยชน์กับเราอีก
ใช่
ป่ะดิฉันชอบอันนี้มาก
โถง double space ค่ะ
โถง double space นะคะที่ฉันรู้สึกว่าแบบมันทำให้ตรงเนี้ยดูสูงแล้วก็ดูโปร่งผู้ต้องหาคนต่อไป
ผู้ต้องหาก็คือผู้ที่ดิฉันต้องหา
อ่ะไม่มีที่นี่ไม่มีใครอ่ะไม่มีเฮ้ย โอ้โห ทำอะไรคะเนี่ยคุณปกติอยู่บ้านไม่จิบวงจิบวายจิบนั่นจิบนี่
ขอโทษทีครับกำลัง
มีแต่จิบตังดิฉันมีแต่จิบตังดิฉัน
กำลัง กำลังคุยธุรกิจอยู่ครับผมพอมาที่นี่ปุ๊บผมมี
อุ๊ยอุ๊ย
passion ขึ้นมาทันที
เซ็นธุรกิจไปแล้วพันล้าน
โอ้โห แน่นอนครับผม ห้องนั่งเล่นจิบไวน์ยามบ่ายของกระผมได้เลยครับ
ใช่ โอ้โห วิวดีมากนี่คือต้นไม้ของบ้านคุณธนินเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับผมคุณดูซะก่อน
ฉันงง
หน้าต่างเยอะๆ โปร่งๆ มันทำให้มี
ใช่
inspire มันทำให้มีแรงบันดาลใจ คนตัดย้อนภาพกลับไปนะครับ
Hello, darkness, my old friend.
อุดอู้คุดคู้หมด passion
ดิฉันมีคำถามค่ะ
ครับผม
คุณสองคนเจอกันได้ยังไงคะ
อ้าว ทำไมมาเข้าคำถามนี้ล่ะ
<laughs> ในเฟรมแม่งโคตรได้
คุณธนินคุณรู้อะไรหรือเปล่าคะว่าพรีโน่เนี่ยโครงการของเขาเนี่ยทำเลเทียบเท่าคอนโดเลยใกล้ทางรถไฟฟ้าใกล้ทั้งทางด่วนเดินทางสะดวกบอกเลยว่าดิฉันเป็นคนที่ไม่ชอบรถติดมากๆเลยค่ะ
ครับผม อุ้ย บอกเลยครับว่าไม่กลับบ้านเดิมแล้วอยู่ที่พีโน่นี่แหละครับ
ไม่ต้องบอกทุกคนก่อนว่าปกติเวลาที่บูจะแบบมาดูโครงการต่างๆเนี่ยแล้วบูแบบสนใจมากๆเนี่ยบูก็จะเข้ามาที่บ้านตัวอย่างเพราะว่าจะได้ดูแบบเฮ้ยเขาจัดวางยังไงเฮ้ยทำไมสวยจังแบบเป็นไอเดียเนาะการจัดวางของเขาทุกอย่างอะ space ดีมากใช่ไหมคะคุณ interior
ใช่ค่ะ
คุณอนินรู้ไหมคะว่าราคาถูกกว่าคอนโด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกกว่าคอนโด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีมากจริงๆ
ที่เนี่ยดีราคาดีกว่าคอนโดอีกเหรอ
ที่นี่ ใช่ใช่ใช่เชิญคุณอนินคิดงานต่อในห้องนี้เลยค่ะ
กับผมจะแบบว่า
จะเอามา
ถ่าย ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก
ใช้มึงดงติงตรงชังแล้วก็ช่วยตรงแล้วก็ช่วยตรงช
โอเคครับเชิญครับผม เดี๋ยวผมขอคุยธุรกิจของผมต่อ
ชน
เศรษฐีดูไบ
ขนาดสะบัดกระโปรงอะพื้นที่ยังเหลือ เช
พื้น็ที่เหลือเยอะมาก
ด ว้าว
นี่เราหลงมาอยู่ที่ไหนคะเนี่ยห้องนอนสวยมากเลยทุกคนโอ้ มองไปเห็นวิวสวนเห็นสีเขียวๆมันทำให้เรารู้สึกแบบสบายตรงสบายตาต่างๆ อันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่ง bedroom ที่อยู่ในบ้านหลังนี้ก็ถือว่าเป็นห้องขนาดใหญ่นะ น่าจะได้อยู่แบบสองคนโอเคอย่างเงี้ยได้ พอเรามาดูบ้านตัวอย่างเนี่ยเราก็จะได้ไอเดียแบบเอ้ยถ้ามันกระจกก็ทำให้ห้องอ่ะดูกว้างขึ้นเนี่ยทุกคนถ้าแบบนอนตื่นเช้ามาสมมติภาพสมมติ เช้าแล้วเหรอ เปิดทีวีดูดีกว่า ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ แล้วบอกอะไรให้ป่ะห้องเนี้ยจริงๆอ่ะเล็กกว่าห้องที่บ้านบูอยู่นะ แต่ว่าอะไรรู้ป่ะ มี walk-in closet แบบเล็กๆตรงนี้ด้วย เอาไว้เก็บพวกแบบว่ากระโปรงกระเป๋าพวกแบบว่าเครื่องประดับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ ดูเก็บเสื้อผ้าได้หมดดู มี walk-in closet ที่บ้านของดิฉันเนี่ยไม่มีเลิศนะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีกระจกอีกเห็นป่ะไปเราไปหาคนอื่นต่อนะคะทุกคนหลังจากที่เราเพลิดเพลินกับห้องนอน บอกเลยว่าถ้าเราซื้อห้องนี้ก็คือห้องเรา โบเห็นมาปะ
ไม่รู้
มาไปไหนอะ
สิ่งที่งงคือพี่บุ๊กนั่งล่างทำไมก่อน
ลูกนั่งเก้าอี้แล้วก็เชิญทานผลไม้ค่ะ
Sit down please
เหมือนบ้านโบเลยนะ
Sit down please Sit down please
ตามหาแม่ก่อน
แม่อยู่ข้างหลังบ้านแม่กำลังหาทำเลของแกเลย
อ๋อลืมไปว่าแกชอบสวนเพราะว่าเราอยากมีบ้านสวนอ้าวคุณนายม่วยคุณทำอะไรคะเนี่ย
เขานั่งชมสวนค่ะ
อยากมีบ้านแบบนี้
คุณชอบบริเวณนี้มากถูกต้องไหมคะ
ชอบมากเลยค่ะ
เพราะอะไรคะ
คือเป็นคนที่ชอบมีสวนอยู่แล้วไง เข้าใจเปล่าคือเขาจัดได้สวยมากเลยอะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชอบที่สุดเลยตรงนี้
นี่ไปวิ่งเล่นกับหลานกันเย้
เนี่ย ตรงเนี้ย
โอ้
เนี่ย
ก่อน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 
เย้
เย้หุยคุณม่วยดีจริงๆค่ะจุบก่อนโอ้โหใบไม้แห้งค่ะนั่งกินข้าวกันตรงนี้ปิ้งย่างหมูกระทะแบบมีเก้าอี้สวนอีกนิดนึงก็คือจบเลยนะมาเนาะ
เลยโอ้โฮ จบเลย จบเลยตอนเย็นเนี่ย
พอมาอยู่หลังบ้านก็คือแบบเข้าใจแล้วคำว่าพื้นที่ทดแทนบ้านเดี่ยว
สุด ๆ เลย
คุณม่วยคุณจองเลยไหมคะ
จองเลยค่ะ เดี๋ยวกลับไปจองเลยนะ ทำสัญญาให้หม่าม้าก่อน
สิ่งที่ดีกว่านั้นรู้ไหมว่าคืออะไร
คืออะไรคะ?
ที่นี่เนี่ยนอกจากให้คำปรึกษาให้คำแนะนำแล้วนะเขาจะวางแผนการกู้บ้านของเราได้ด้วยให้กู้ได้ง่ายทำให้เราเนี่ยหมดหนี้ไวด้วยใช่วางแผนต่างๆในชีวิตเราแล้วก็แบบปิดบ้านได้ไวๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วที่สำคัญนะช่วยไฟกับทุกธนาคารที่เรายื่นกู้ด้วย
อ๋อ เหรอ? โอ้ดีมากเลยเนาะ โอ้ ดีมากเลยอะเออ
ใช่
จิวจองให้หม่าม้าเลย
อ้าวอ่ะซื้อให้ตัวเองแล้วกันนะ
อยากดู อยากดู
ค่ะฉันดิฉันไม่เกี่ยวนะคะฉันแวะดื่มน้ำสักครู่นะคะเพราะว่าดิฉันรู้สึกว่าดิฉันมี passion ดิฉันมี inspiration เลยฉันก็มี water ค่ะการที่เรามีคนในบ้านเยอะเนี่ยเราก็เหนื่อยที่จะตามหาเหมือนกันนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวิถีชีวิตของบ้านของดิฉันเนี่ยก็คือใครอยากทำอะไรก็ทำอยากอยู่ไงก็อยู่อยากไปไหนก็ไปตอนนี้ดิฉันต้องถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยกระจัดกระจายหายไปไหนกันหมดเลยฉันหาเจอแค่สามคนดิฉันจะไปตามล่าหาอีกหนึ่งคนนะคะที่หายไปกับลูกตัวเองนานมากมา
จ้า
เห็นเฮียไหม
อันนี้คือจะบอกว่า secret มากๆห้ามบอกใครนะ
ทำไม
คือพี่บุ๊คห้ามรู้เลย
ทำไม
เฮียจะซื้อบ้านให้น้องกิฟเฮียจะซื้อบ้านให้น้องกิฟ เงินเหลือ คือแกบอกว่ามันดีมากๆแกก็เลยแบบเอออยาก
นี่นี่คิดว่าเรื่องจริง
อยากเก็บบ้านให้น้องกิฟสักหลัง
ที่นี่เหรอพีโน่ราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะเหรอ
เบาๆเบาๆเบาๆให้บุ๊กอยู่ข้างบนเออ
เฮ้ยทุกคนอย่าไปบอกพี่บุ๊กนะ
คือแกบอกว่าแกอยากสร้างครอบครัวเล็กๆสักครอบครัวนึงลองจากครอบครัวใหญ่
อ๋อ แต่ว่าพื้นที่เนี่ยเทียบเท่าบ้านเดี่ยวเลย
เดี๋ยวโบจะร้องไห้ทำไม
สังคมเทียบเท่าบ้านเดี่ยวเลยคุณภาพ
คือเฮียมัน
โบร้องไห้ทำไมอ่ะ
โตไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว
ซื้อบ้านให้คนอื่นเนี่ยนะ
คือเมียเมียน้อย
น้องน้องกิฟเป็นคน
น้องน้องกิฟมาจากไหนวะ
เชอรี่น้องวายไม่ต้องมากมายไม่ยอมเรียกกันไงลำไยบอกไว้
ไม่เฮียไปไหนเอาดีๆไปหาน้องกิฟ
เฮียน่าจะอยู่ตรงส่วนกลางเพราะมันต้องคุยไกลนิดนึงไม่ให้พี่บุ๊กได้ยินบอกว่าเออแบบจะทำยังไงกับน้องกิฟ
เดี๋ยวเราไปตามหาเฮียตรงส่วนกลาง
เออโบขอเวลาของโบแล้วกันโบจะพักผ่อน
ทำไมอ่ะ
พี่ต้องให้มากกว่าคำว่าบ้านค่ะ
อ่ะพักผ่อนทำอะไรถ่ายคงถ่ายคลิปดูทีวีไปเลย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวมาไปจับโป๊ะเฮีย ตอนนี้ดิฉันได้ทำการเดินมาที่ส่วนกลางของหมู่บ้านเรียบร้อยแล้วขอเชิญทุกคนร่วมค้นหาพี่ชายของฉันได้เลยค่ะ คุณสระว่ายน้ำส่วนกลางสวยมาก ดูดิเป็นวิวแบบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยสวยมากจริงๆนะอันเนี้ยถ้ามาอยู่ที่นี่นะจะมาว่ายน้ำทุกวันเลยโทนอะไรต่างๆดูดิมีต้นนนต้นไม้ให้เรารู้สึกว่าแบบคือเป็นคนที่ชอบสีเขียวไงรื่นใจมันรื่นใจนี่ถ้าไม่ติดว่าตามหาเฮียนะดิฉันไปเปลี่ยนชุดว่ายน้ำละไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเฮียอยู่ไหนอ๋อตรงนี้มีห้องน้ำด้วยว่ายน้ำเสร็จก็คือห้องนงห้องน้ำเปลี่ยนชุดได้ตรงนี้สวยงามค่ะทุกคนคือชอบมากเลยวิวตรงนี้คือแบบใช่เลยอ่ะ ใช่เลยวิวตรงนี้ เขามีชั้นสองด้วยทุกคนเป็นแบบโซนฟิตเนสต่างๆนะทุกคนบอกว่าเท่าที่เราดูมาแล้วเนี่ยคือส่วนกลางเขาค่อนข้างมีความโปร่งอะทุกคนแบบโล่งๆคือที่เนี่ยจุดเด่นเลยนะรู้สึกว่ามันโปร่งแล้วมันทำให้แบบว่าเราไม่อุดอู้อะชอบมากๆแบบไอเดียมันพลุ่งพล่านพลุ่งพล่าน เฮ้ยเจอแล้ว บีบีทำอะไรอะ อยู่ห้องฟิตเนสคนจะผอมบีบี ฮัลโหล ทำอะไรกัน
เล่นกันอยู่ นี่
ทำอะไรอุ้ยห้องฟิตเนสมีโซน weight ด้วย
คือมีทุกอย่างพร้อมให้สำหรับเราออกกำลังกายแล้วดูวิวดิคือเราออกกำลังกายแล้วเราคิดอะไรคิดกงคิดงานได้หมดเลยเนี่ย
ไหน วิวสวยมากอ่ะ
วิวสวยมากคือข้างล่างเป็นสระน้ำแล้วก็มีสวนเด็กเล่นเนี่ยแล้วเราก็ขับอย่างเงี้ย
ใช่
ออกกำลังกายไปอย่างเงี้ย
ไม่ไงคิดเหมือนบิวว่าที่เนี่ยจุดเด่นของเขาคือมันพื้นที่โปร่งอ่ะ
คือทำงานได้อะ
อ่ะขอหนึ่งคอนเทนต์ให้กับที่นี่
ทำหนึ่งคอนเทนต์เหรอที่ก็จะให้ทำคอนเทนต์เหรอหนึ่งคอนเทนต์
เออ คอนเทนต์คือ challenge ตัวเองลดน้ำหนักให้ได้ถึงเจ็ดสิบภายในหนึ่งเดือนภายในหนึ่งเดือน
ให้หนึ่งเดือน
นี่ไงเรามีส่วนกลางจัดเต็มแบบคอนโด luxury แล้วฉะนั้นเฮียต้องทำได้วิวนี่คือสวยมากทุกคนวิวแบบ
เฮีย ไม่ไม่เฮียว่านะเฮียลดได้เพราะว่าอะไรป่ะมันรู้สึกแบบไม่เหนื่อยแล้วเราออกกำลังกายที่เนี่ยเพราะมันมองออกไปแล้วมันเห็นวิวแบบเนี้ย
โปร่ง
แล้วมันน่ะเนี่ยอย่างเงี้ยน่าออกกำลังกายอ่ะนะแล้วมีลูกเล่นด้วยแล้วเครื่องออกกำลังกายเขาครบเลยนะดูนี่
อุ้ยเครื่องวิ่งคือใหญ่มากอะทุกคนเครื่องวิ่งอะบีบีชอบเยี่ยม
นี
เย่้ เตะแม่งเลยพี่พูดว่าอะไรหรือเปล่าตะกี้ถ่ายไม่ทันพี่แบบสวยมากเลยอ่ะสวยปะ
เอาไปพี่ สวยมาก
เยอะ
เฮ้ยป๊าป๊าต้องซื้อ
เหมาะมากเลยสำหรับคนที่แบบมีงบพอดีพอดี
เหมาะ ไม่แล้วที่สำคัญนะทุกคนจะบอกว่าที่นี่มี Smart World ที่เป็นแพลตฟอร์มแบบดิจิตอลที่แบบว่าช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้อยู่อาศัย ได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นเช่นตะกี้ดูได้ดูนะ เวลาที่แบบทะเบียนรถเข้ามาปกติเราใช้อะไรคีย์การ์ด
อ่า
จะใช้แบบว่าแลกบัตรนู่นนี่นั่น แต่ที่นี่เขาใช้เป็นแบบว่าเครื่องตรวจจับที่เป็นดิจิตอลที่แบบว่าจำทะเบียนรถได้อะ
จริงไหมเนี่ย
ใช่
คือแบบเห็นทะเบียนรถปุ๊บ
เป็นจุดเด่นปุ๊บ
เป็นของหมู่บ้านนี้
ใช่
เข้าได้เลย
ใช่ แล้วก็ต้องไปลงทะเบียนต่างๆ ก็เนี่ย Smart World มีที่นี่ที่เดียวที่ PLENO นะคะทุกคน เจ๋งมากๆ
เลิศ
ใช่เจอออกกำลังกายต่อค่ะทำคอนเทนต์ต่อไปดิฉันไม่กลัวแล้ว
ครับ ไป เจ็ดสิบอยู่ไม่ไกล
ลดไปกี่โลแล้วเนี่ย
ตอนนี้ลดไปห้าโลแล้ว
จริงเหรอ
เออพูดเล่น
บีบีคะบีบีลดไปกี่โลแล้วคะลูก
ไปแล้วลูกไป
หกเจ็ด
หกเจ็ดโลได้ยินไหมครับทุกคนเห็นไหมบีบียังลดได้หกเจ็ดโลเลยลูก
งวดมีหกเจ็ดค่ะ
เออไปแล้ว
ทุกคนก็คือวันนี้ดีใจมากที่ทุกคนในบ้านเนี่ยได้ passion ได้มีแรงบันดาลใจกลับไปแล้วก็ได้ทำคลิปดีๆ แล้วก็ได้ถ่ายงานดีๆกันที่นี่ทุกคนคือดีใจมากเลย มันตรงกับคอนเซปต์เขาเลยทุกคนว่า PLENO เนี่ยให้มากกว่าคำว่าบ้านจริงๆ เอ้า ยังไม่ไปไหนอีก <laughs> ติดใจ
ยัง
เล่นอะไรกัน
เล่นน้ำว่าจะเล่นน้ำแพ้ก่อนไปเอ้
เฮ้ย โอ้โห บี
สบายเย่ก่อนเย่ก่อน เย
เย้
่ มาเล่นน้ำนะมาเล่นน้ำไปแล้วนะนี่
อะไรนะ
ไปไป
ว้าว
นี่มาบีเดินข้ามน้ำตรงนี้กับม้าดิลงมา ลงมา
อุ้ย
วิ่งขึ้นมา
แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว
เย
เย้
เย่ก่อนเย่
ไม่กลับแล้วบ้านพี่มี
โอเค
เป็นไงทุกคนดีไหม
บ๊ายบายค่ะ
คือแบบว่าบรรยากาศดีที่บ้านสวยแล้วเนี่ย location ดีไง
อ่า
ใกล้แบบว่ารถไฟฟ้าอะไรเงี้ยใกล้
อ่า
ใช
ทางด่ว่นแบบชอบ
ไม่แต่สำหรับเฮียนะเฮียคิดว่าแบบโล่งโปร่งสบายและคิดงานออก
ไม่หมด
โอ๊ย
passion
ไม่หมด passion ในการทำงานมันคิดได้เรื่อยๆเออ
เอ อ กู้ง่ายด้วยนะเพราะว่าเงินพี่บุ๊กเก็บหมดเราก็ไม่ต้องเอาเงินตรงนั้นมาเฮียก็กู้เอาแล้วผ่อนเอา
ใช่
เฮ้ยตายแล้ว
ไม่แล้วมาเป็นไงบ้างที่นี่ชอบตรงไหน
มาชอบทุกจุดเลยแต่โดยเฉพาะโซนครัวแล้วก็โซนสวน
ผมมาชอบทำอาหารไง
ชอบมากนะชอบ
เขาชอบบ้านสวนไง
อ่า
ถ้าถามโบคือโซนครัว the best
The best เลยฮะ
คือเป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วไง
yes
ไม่แล้วแม่ทำในครัวเสร็จแม่ออกไปนั่งตรงต้นหญ้าริมอะไรเขาเรียกนะ
โอ้ยข้างนอก
สวนข้างนอกมีสวนเล็กๆอ่าแล้วแม่ก็หลับไปเลยก็ได้เนาะ
จัดให้ลูกๆได้กิน อาหารอร่อย
คือพื้นที่ข้างๆอ่ะกว้างมากสามารถนั่งทานหมูกระทะได้เลยนะเดี๋ยวโบ insert ให้
นั่งอะไรนะนั่ง
สามารถนั่งทาน
นั่งอะไรนะ
ทานหมูกระทะได้เลย
นั่งทานหมูกระทะเลยได้
ใช่ค่ะ
แล้วธนินเป็นไงบ้างธนิน
มาถึงปุ๊บว่าโอ้โห
ได้ถ่ายงานไหม
ได้คิดนู่นคิดนี่ได้แรงบันดาลใจโอ้โหถ่ายออกมาแบบเหมือนแบบมันโปร่งสวยสบายแบบ
ได้แรงบันดาลใจใหม่ๆ ใช่
แต่หลับแล้วเนี่ยสบายบรรยากาศแบบ
อ่ะหลับเลย
กลายเป็นมาที่นี่ นอกจากได้แรงบันดาลใจยังได้ความหลับสบาย
ใช่
ใช่
เพราะว่าอะไรป่ะพลีโน่เนี่ยให้บ้านที่ใหญ่ที่สุด
เออ
ราคาที่ดีที่สุด แล้วก็กู้บ้านได้ง่ายที่สุด
อ่า
โอ้โห เพิ่งจะกู้บ้านไปบอกเลยว่าเรื่องเยอะมากแบบวุ่นวายมาก ถ้ากู้ได้ดีที่สุดอันนี้เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจมากนะ
ใช่ เรามองภายนอกนะคิดว่าแบบอุ๊ยไม่พอสำหรับครอบครัวเราหรือเปล่าแต่ว่าเข้ามาบอกเอ้ยอยู่ได้
อยู่ได้
คือคิดเลยว่าอยู่ได้ใช่เวลาที่แบบว่าเราไปชมโครงการบ้านต่างๆนี่ที่บอกทริคให้เลยนะไปดูบ้านตัวอย่างเขาว่าเขาตกแต่งไงเราจะได้แบบ
ไม่อึดอัด
inspire ต่างๆคือต้องบอกทุกคนก่อนว่ายังมีโครงการ PLENO ที่ทำเลดีอีกมากมายทั่วกรุงเทพ
ใช่โบจะบอกว่าเขามีหลายโครงการเพราะอะไรป่ะนี่ก็เคยไปถ่ายมา
โบไปโครงการไหนมา
เพราะว่าโบอ่ะจะซื้อทำออฟฟิศไง
อ๋อ
ซื้อบ้านเหรอ
ใช่
ใครที่แบบว่าเอ้ยอยากรู้ว่ามีโครงการที่ไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยก็กดลิงก์รายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะแคปชั่นเดี๋ยวเราแปะลิงก์ไว้ให้นะคะทุกคนหรือว่าโทรไปที่หนึ่งหกสองสาม เย้ ทุกคนตามระเบียบพัก หลับสงบจริงๆทุกคนสบายจริงๆคลิปหน้าเราจะพาไปไหนอีกนะคะทุกคนยังไงก็ฝากโครงการนี้ด้วยนะคะทุกคน PLENO ราชพฤกษ์แจ้งวัฒนะบอกเลยว่าทำเลดีใกล้รถไฟฟ้าใกล้ทางด่วนราคาดีมากฝากเอาไว้ด้วยนะคะทุกคนกับ PLENO นะคะทุกคนอย่างที่บอกว่าใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะว่าแบบมีโครงการที่ไหนอะไรยังไงบ้างหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆก็คลิกลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ครอบครัวเราต้องไปกันแล้วค่ะเรามายังไงเราก็ไปอย่างนั้นนะ
เหรอ ยังไงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันหายไปแล้ว
สบายกูละ
บ้านนี้เป็นของเราไป
เอาละ ทำอะไรก็ทำ